เคลียร์ให้ชัดนะครับ วันนี้ผมได้รับไฟล์ เอ พี เค เป็น Android Package มาจากเพื่อนท่านหนึ่ง แต่เดี๋ยวโทรถามเขาก่อน พอดีผมติดตั้งแล้วก็ อืม อยากรู้อยากเห็น อยากที่จะเอ่อถามเพิ่มเติม
ทันทันคูเฮด
อ่า ตั้มตั้มขู่
เริ่มการโทร space blank
อ่า ผมจะ
ดีเพอีแอคซิ
โทรแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
space
ไม่รู้เขาสะดวกที่ จะคุยกับเราแบบโทรไปไม่ให้รู้ตัวหรือเปล่าแหมเขาส่งให้ผมเมื่อวานนี้
speech on demand
ผมลองเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนนี้พักเที่ยงสวัสดีครับ
เฮ้ยโลก
คุณตั้มครับ แหมจากนายหมอคอมนะครับ
ครับ
อันนี้จากเคลียร์ให้ชัดครับผมแหมเราต้องมาเคลียร์นะครับผม อ่า ตอนนี้สะดวกสนทนาไหมครับ
หืม มีอะไรเคลียร์แล้วฮะ
อ่าตอน
สะดวกครับ
สะดวกนะครับ ที่ผมจะมาเคลียร์ให้ชัดวันนี้ก็คือสิ่ง
ฮะ
การชาร์จแล้ว
ที่คุณได้ส่งมาให้ผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ตัวนี้ตัว
อ๋อ
ส่งมาให้ผมชื่อไฟล์ว่า new อะไรนะ new screen reader
New Screen Reader
apk ใช่ไหมครับ อ่าแต่พอติดตั้งไปแล้วมันใช้ชื่อว่า
ฮะ
Screen Reader อ่า ตอนนี้ผมผมอยากรู้มันที่มาที่ไปเป็นยังไงครับผม ตัวนี้
ที่มาที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
อ่า ได้มาจากไหนยังไงเพราะ
พอดีว่า
Android Package มันต้องบอกว่าเป็นไฟล์ที่มีคนโมมาแน่นอน
ผม
อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ครับ
อันเนี้ย มีคนให้ผมมา
อ่ะ มีคนให้มา
พอดีว่าไปคุยเนี่ย มี คนเขาให้มาในคลับเฮาส์เนี่ย
อ่า อ่า
คุยกันอีท่าไหนก็ไม่รู้เขาก็ให้ลิงก์ลิงก์ไว้ให้ผมไปโหลดมา
ครับ เนี่ยเนี่ยซึ่งผมลองแล้ว
อืม
สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเริ่มหน้าจอหน้าจอถูก
อันนี้ผมลงบน Android ผมนะครับเพื่อนๆครับ
ระดับเสียงระดับระดับเสียงสื่อ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ตอนนี้มันคล้าย TalkBack มากเลย คุณตั้ม ใช่ไหม
ฮะโมมา
อ่ะ
ฮะ
สมมุติผมเข้าแอป อ่าโทรศัพท์นะ
โทรศัพท์ ไอคอนแอปพลิเคชัน
อ่า แล้วผม home ผม home เอ้ยเสียงเสียงซาวนี่มันเป็นเสียงซาวอะไรครับคุณตั้ม
กำลังแสดงรายการที่หนึ่งถึงเจ็ดจากเจ็ดสิบห้า
มันไม่คุ้นเนาะ มัน
มันเหมือนเป็นซาว iOS ซาว
อ่า เหมือน เหมือนเราใช้ Audex อย่างนั้นเหรอ ฮะ
ใช่ใช่
อ่ะ แล้ว แล้วผม ผมจะ home ผมก็หนึ่งนิ้วขึ้นแล้วซ้ายเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
อืม
กลับไปที่หน้าจอ Pixel Launcher หน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
โอ้แต่เขาพูดว่ากลับไปยังหน้าจอหลักนะ เขา เขาพูดด้วย มีคำอธิบาย
อืม
อ่ะ แล้ว แล้วก็หนึ่งนิ้วลงแล้วซ้าย
มีมีมี
ย้อนกลับ
อ๋อ ก็คือเมนูเหมือน TalkBack เลยอ่ะตัวนี้ อ่า
ใช่ต้องแบบ แบบดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลย
อืม
อ่า แต่ แต่สิ่งที่ไม่คุ้นคือ เอ๊ะ ถ้ามันเป็น TalkBack เปิดการแจ้งเตือนมันต้องลงแล้วขวาใช่ไหมครับคุณตั้ม ตอนนี้ผมลงผมลง
อือฮึ
เอ้ย ขวาแล้วลง ขวาแล้วลง เป็นตัวพอพาน หนึ่งสี่ห้าหก
หนึ่งสี่ห้าหก
อ่า ผมลองหนึ่ง
ใช่
หนึ่งสี่ห้าหกนะ เพื่อนๆ ปึ๊บ
Pixel Launcher เมนูทางลัด
อ่ะ เอ้า มันกลายเป็นเมนูทางลัดอ่ะคุณตั้ม
อือฮึ
มันเหมือนกับ
ตัดก็
มันเหมือนกับไอ้ TalkBack เมนูใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราลองสำรวจกันนะครับหนึ่งนิ้วปัดขวา
เมนูทางลัด ระงับ Screen Reader ชั่วคราว
โอ้ ระงับ Screen Reader ชั่วคราวโอ้เหมือนเหมือน
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
TalkBack สมัยก่อนเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เหมือนสมัยก่อน
ทูโดคลิปอรการันระงับทูโดคลิปอรการันดอ
โอ้อะไรไอ
แตะสองครั้งเพื่อ
อะไร
พูด
เปิดใช้งาน
อะไรคลิป
พูดครับ
อ๋อพูด clipboard เหรอครับ
พูดคลิปบอร์ด
อ๋อ
การดำเนินการของตัวแก้ไข
อือฮึ
การดำเนินการของตัวแก้ไข
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อืม
ทำซ้ำการเปล่งเสียงล่าสุด
ทำ
แตะสอง
อืม
ซ้ำการเปล่งเสียงล่าสุด
ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน สะกดการเปล่งเสียงล่าสุด
สะกดการเปล่ง
แตะสองครั้งเพื่อ
อืม
เสียงล่าสุด
เปิดใช้งานระงับการสำรวจด้วยการแตะชั่วคราว
โอ้
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ระงับการสำรวจด้วยการแตะชั่วคราวโอ้มันมีหลายเมนูงงนะ
อย่าง ก็อารมณ์เหมือน
พูดข้อมูลรายการ
ก็อารมณ์เหมือน
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
อ่า
ตัวบายทัด
งานการอ่านต่อเนื่องในโหมดรายการ
อ่าเดี๋ยวผมปัด
อืม
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการสั่นสระเอมอสระอือเอโทอสัมผัส
ปัดขวาเพื่อให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆนะ โอ้เปิดเปิดปิดการสั่นตรงนี้ได้ด้วย
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การตั้งค่า Screen Reader
ได้
อ๋อ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ด้วย
การตั้งค่า Screen Reader อยู่ที่ตรงนี้เคาะเข้าไปได้เลย
ใช้งาน
โอ้
ใช่
เมนูเมนูต้องบอกว่า นอกจากหนึ่งนิ้วไปลงและซ้ายกับหนึ่งนิ้วขึ้นและซ้ายที่เหลือสลับกันทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
อืม
อ่าที่เหลือสลับกันทุกอย่างเลยอย่าง
นะฮะ
ย้อนกลับหน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
เช่น อ่าหนึ่งนิ้วอ่าลงแล้วขวาปุ๊บ เดี๋ยวนะเพื่อนๆครับลงแล้วขวาปุ๊บ
แอบล่าสุดแอบล่าสุด
มันกลายเป็นแอปล่าสุดไม่ใช่ TalkBack เมนูแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น โอ้โห
อืม
แต่ข้อดีตัวนี้ครับ
อันนี้
ย้อนกลับหน้าจอหลักหนึ่งจากสามแอบล่าสุด
ที่ผมจะมาเคลียร์ให้ชัดกับคุณตั้มคือ Facebook เล่นแล้วเร็วไหม โอ้โห
เร็ว
ไม่เชื่อต้องเข้าไป
Play Store
Face
ต้องเข้าไป
Facebook มีการแจ้งเตือนเมส Facebook มี
อืม
Facebook ครับ Facebook ครับตอนนี้เราอยู่ใน
ตลอดโลเคชั่น Facebook
Facebook แล้วนะครับ
กำลังแสดงรายการที่ สองถึงห้า จากหก
เราอยู่ใน Facebook นะครับอ่า คราวนี้ผมลองปัดขวาครับ
สตอรี่สตอรี่ของบันทิทัศสตอรี่ของ
โอ้เร็วลื่นครับลื่น
เมนูโพสการดำเนินการสำหรับโพสคนที่คุณอาจจะรู้จักเมนูโพสปุ่มเจรูเวนทาพราเซรูปโปรไฟล์ของเจรูเวนชาตราจารดา
อ่าลื่นครับคุณตั้มครับมันลื่นครับ
กลับไปที่หน้าจอหลัก Pixel Launcher หน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
อืม
อืม มันลื่น อย่างนี้ใช้ Facebook ก็ ลองลองใช้ดูยังครับผมผมผมรู้สึกเมื่อกี้ผมลองปัด
สบาย ลองลองแล้วฮะลองแล้วลองแล้วผมมาลองแล้ว
ไม่หน่วง เออ
สบายหายห่วง
เดี๋ยวคุณตั้มครับที่ผมจะมาเคลียร์ให้ชัดคือ ตัวนี้ มันมันมีใน Play Store ไหมอ่ะ
ไม่มีครับ
โอ้ ก็เราก็เลยไม่รู้ว่าแล้วแล้วพอได้ข่าวมาจากไหนไหมว่าตัวนี้มัน มันแกะมันแงะมาจากที่ไหนอย่างไร
เอออันนี้ผมก็ไม่ทราบ แต่ว่า
เขาเล่าต่อกันมาใช่ปะ
อ่า เขาเราตอบกันมาว่า อันเนี้ยอ่า เป็นของหัวเว่ยวัว Screen Reader
อืม เอ้า คือพอ
ซึ่งจริงไม่จริงผมก็ไม่แน่
เออเราก็ไม่รู้แต่ว่า ได้เอามาลองมันก็เหมือนเราใช้ TalkBack สมัยก่อนแต่ว่าเมนูมันเพี้ยนเพี้ยนบางอย่างแต่ว่าเราปรับตัวได้
ฮะ
ข้อดีคือมันรู้สึกมันลื่นกว่า TalkBack นิดนึง และ
ฮะ
Facebook ใช้งานดีใช่ไหมครับ
ฮะ
อ่า แล้วก็สามารถที่จะปิดแล้วก็เปิดสลับกับ TalkBack ได้ใช้งานสลับกันคล้ายๆ จี ทู โออย่างนั้นเลยเนาะ
ได้ ได้
โอ้โห
ฮะ
เคลียร์ให้ชัดครับ ไม่ได้อยู่ใน store แน่นะ
เนี่ยไม่ได้อยู่ฮะไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
โอ้โห แล้วถ้าใครอยากได้อะไรกันอย่างเงี้ย อาจจะต้องไปขอกันเป็นการส่วนตัวเลยนะ เคลียร์ให้ชัดอันนี้เราไม่มีแจกนะครับ เพื่อนๆบอกเลยครับ ผมก็ได้มาแล้วก็ลองแล้วก็ลบลบตัวติดตั้งทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่
เอ พี เค ไม่เหลือแล้ว
โอ้ของก็ไม่เหลือแล้วฮะ
โอ้โห โอ้โห คือก็ต้องลองถามกันนะครับ ว่าใครอยากลองใช้หรือจริงๆตัวเนี้ยอาจจะมีการส่งต่อให้เพื่อนๆเราใช้หลายๆคนแล้ว มีความเห็นยังไงอาจจะต้องบอกกันหน่อยเนาะว่าดีไม่ดีอย่างไรกันครับผมเนาะ อ่า
นั่นแหละอืมผมเพราะผมเพิ่งจะได้มาแล้วก็
อ่า ครับ ได้ครับ
สดๆร้อน
โอเค แล้วคุณตั้มมีความคิดเห็นยังไงครับ กับในส่วนของตัวนี้ถ้าเพื่อนๆคนตาบอดจะมาลองใช้งานกันจริงๆจังๆ มันใช้แทน TalkBack ได้ไหมครับผม
ๆถ้าผมคิดว่าใครชอบใช้ TalkBack ดั้งเดิมดั้งเดิมนะ
อืม
อืมคิดถึงเวอร์ชันเก่าๆอันเนี้ยน่าจะได้แต่ถ้าเกิดใครใช้รุ่นใหม่ๆแล้วไปใช้รุ่นเก่าๆอาจจะหงุดหงิดนิดหน่อย
แต่แต่เมนูมัน
เมนูไม่ตรงบ้าง
หนึ่งนิ้วขึ้นแล้วขวาลงแล้วคือนอกจากหนึ่งนิ้วลงแล้วซ้ายกับขึ้นแล้วซ้ายที่เหลือตัว L ตัวอื่นไม่เหมือนกันเลยนะครับผมอ่าและข้อสำคัญเท่าที่
แต่เราสามารถ edit ได้
อ่าแต่ข้อสำคัญเท่าที่สังเกตคือสาม สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วที่เราใช้กับ TalkBack เวอร์ชันใหม่
ไม่ ไม่มี
ใช้ไม่ได้โอ้
ใช่ใช้ไม่ได้
อืมเหมือนถ้าถ้าเป็นผมตอนนี้ที่ผมคิดออกนะครับเพื่อนๆใครสนใจตัวนี้เหมาะกับการเล่น Facebook อย่างอื่นอย่างแล้วก็ทำให้การปัดมันลื่นขึ้นแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรพิเศษไปกว่า TalkBack ของเราใช่ไหมครับผม
ใช่
อืมอ่ะโอเคครับอยากฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ใช้งาน ไอ ที ในช่วงนี้ไหมครับยิ่งยิ่งติดตั้ง เอ พี เค แบบนี้ด้วยครับซึ่งมันมีความเสี่ยงต่อเครื่องของคุณครับผมคุณตั้ม
อยากลองก็ลองนะฮะแต่ว่าอ่าถ้าจะมาขอตัวแอปเนี่ยเออไม่มีแล้วผมก็ไม่มีฮะ
เออผมผมคุณตั้มส่งมาให้ปุ๊บผมก็ลบจาก
อืม
Google Drive ไปเรียบร้อยเลยเพราะว่าลองติดตั้งแล้วก็ว่าจะใช้อีกพักหนึ่งเพราะผมก็ไม่รู้ว่าไฟล์นี้มีการใส่อะไรมาไหมเพราะว่าตอนติดตั้งเขาจะขออนุญาตเข้าถึงโทรศัพท์รายชื่อรูปภาพและการบันทึกหน้าจอต่างๆด้วยใช่ไหมครับคุณตั้ม
ฮะ
ดังนั้นลองได้ถ้าคุณกล้าพอใช่ไหมครับคุณตั้ม
อืม อือฮึ
โอเค
ใช่
เดี๋ยวผมขอย้อนกลับอีกได้มาจากใครเดี๋ยวผมจะโทรไปถึงต้นตอเขาครับ
ได้มาจากน้องมินครับ
อ๋อโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้ชัดโทรไปหาน้องมินหนูน้อยหมวกแดงอีกคนนึงว่าเขาได้มาจากไหนแล้วก็คงจะไปเคลียร์กันให้ชัดอีกทีนึงขอบคุณคุณตั้มครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปคนต้นเรื่องที่คุณตั้มได้มานะครับเราต้องไปเคลียร์ให้ชัดกันกับหนูน้อย
เริ่มวิธีเริ่มการโทรสัมผัสนามบัตรหนูน้อยมินิเฮด
หนูน้อยมินนี่นะครับเขาเปลี่ยนชื่อครับ
เริ่มการโทรสเปซแบง
อ่า เดี๋ยวเราลองโทรนะครับ
แบงค์ดีเพอีแอค
ว่าใช่เขาหรือเปล่าที่ไปหาเจอมาให้เราได้ลองเล่นมีอะไรใหม่ๆเราต้องถามเขาครับอ่าดูซิจะรับสายผมไหมนะครับ กับในส่วนของตัว Screen Reader ตัวนี้มันไปแกะมาจากหัวเว่ยจริงๆหรือเปล่าเพราะผมเองก็ไม่เคยเล่นของหัวเว่ยเหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไงเพื่อนๆที่เคยใช้หัวเว่ยแล้วอาจจะเอ๊ะเมนูแบบเนี้ยหัวเว่ยแน่ๆเลยอ่าแต่ว่าเดี๋ยวดูครับน้องเขาสะดวกรับสายเราหรือเปล่าหรือติดภารกิจอื่นใดนะครับ ถ้าไม่รับสายเคลียร์ให้ชัดเราก็คงอาจจะติดอยู่ที่ประเด็นตรงนี้ครับแหมก็ โอ้โห วันนี้เราจะได้ประเด็นนี้หรือเปล่าถ้าไม่ได้คุณจะต้องไปตามข่าวตามสืบแกะรอยกันต่อไปกันนะครับอ่าโอเคโอ้โหลุ้นกันครับเพื่อนๆครับเคลียร์ให้ชัดวันนี้ตัว Screen Reader ตัวนี้มาจากหัวเว่ยถ้าเขาแกะมาให้เราลองใช้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราอาจจะได้ลองเล่นแต่ว่าก็คงจะไม่ได้อัปเดตกับเขานะครับผมเพราะว่าเอ่อพอเป็นไฟล์ เอ พี เค อย่างเงี้ยมันไม่มีใน Play Store พอไม่มีใน Play Store ก็ อัปเดตไม่ได้แล้วก็มีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับในการที่เราจะติดตั้งแอปที่มาจากนอก Store ที่มีการตรวจสอบด้วย Play Protect หรืออื่นใดนะครับแต่ว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นก็เลยอาจจะ ลองดูพอลองดูแล้วเออมันน่าสนใจสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานและอยากให้ Facebook เล่นเร็วขึ้นนอกจาก จี ทู โอ ตัวนี้ก็คงเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจโอ้โหคนต้นเรื่องของเราไม่รับสายครับเพื่อนๆครับ
วันไซบัตทันเอ็นเทอร์วันไซบัต
อ่ะ เสียดายจังนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเคลียร์ให้ชัดวันนี้เราก็มากระชับพื้นที่กันนะครับให้คุณรู้ว่ามีอะไรอัปเดตในสังคม ไอ ที ของคนตาบอดนะครับกับผมนายหมอคอมสิทธิโชค เราจะมาเคลียร์ให้ชัดกันทุกประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นที่ผมเจอผมก็จะนำมาบอกกล่าวเล่าสิบให้เพื่อนฟังอาจจะเก่าสำหรับใครแต่ใหม่สำหรับผมก็มาเรียนรู้เดินทางไปด้วยกันกับเคลียร์ให้ชัดจากทางหนึ่งสี่หนึ่งสี่พัดกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนน้องไม่รับสายสืบต่อไปสวัสดีครับ